ประวัติ Tyrant มาดูประวัติของหมาที่ก่อให้เกิดการกบฏในอาณาจักรของ King Charles กัน Tyrant นั้นไม่ได้เกิดมาพร้อมกับชื่อนี้ที่บ้านเกิดของเขา พวกเขาเรียกมันว่าหัวหน้าหรือ Chief โดยที่เขาถูกเลี้ยงดูมานั้น Tyrant ไม่เคยกินอาหารกับพื้น เขาจะนั่งร่วมโต๊ะกับมนุษย์ และสวมโอลาฟาลาสร้อยศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำเผ่าซึ่งจะส่งต่อรุ่นสู่รุ่น เขาจะคาบไม้ยาว ระหว่างฟันไม่ใช่เพราะเพื่อต่อสู้ แต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์เพราะในแผ่นดินของเขาที่เขาถูกเลี้ยงดูมาหมาทุกตัวคือผู้นำเป็นดินแดนแห่งศักดิ์ศรีแห่งความสงบและแห่งเสรีภาพ แต่โชคชะตานั้นมันก็พลิกครับ เมื่อเจ้าของของเขาเริ่มแก่และอ่อนแรง จึงต้องเดินทางไปรักษาตัวทำให้ Tyrant ต้องถูกส่งมาอยู่ในอาณาจักรของ King Charles และที่นี่ทุกอย่างก็ไม่เหมือนบ้านเกิดเขาเลย ไม่มีเสรีภาพ และถูกอำนาจครอบงำและความจงรักภักดี ใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ เพราะมันคืออาณาจักรของ King Charles หมาที่ sigma ที่สุดในโลกที่ไม่มีใครห้ามหือกับเขา ใครทำผิดก็จะต้องถูกลงโทษ ซึ่งตอนแรก Tyrant ก็ต่างถิ่นไม่เข้าใจกฎเพราะเขาเกิดมาไม่เคยต้องก้มหัวให้ใคร แต่ในที่แห่งใหม่นี้มันไม่ใช่ที่ของเขาอีกต่อไป เขาเป็นแค่หมาแปลกหน้าที่เข้ามาใหม่ เราต้องยอมสยบให้ King Charles เหมือนหมาตัวอื่น ดังนั้นจากชื่อเดิมหัวหน้าหรือ Chief เขาต้องกลายมาเป็น Tyrant หรืออสูรทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะอยู่รอด เป็นหมาที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร แม้แต่ King Charles เองก็ตามทำให้ทุกคนเรียกเขาว่า Tyrant ผู้ทำลายล้าง แต่ข้างในของตัวมันเขาก็ยังจำได้ดี กลิ่นธูปและกลิ่นไม้ป่าที่บ้านเกิดของเขาที่ทุกคนเป็นอิสระ และเป็นเจ้านายของตัวเอง แต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าวันหนึ่งอาณาจักรของ King Charles อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะ Tyrant ก็ได้เริ่มสร้างพรรคพวก อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอำนาจก็เป็นไปได้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะเดี๋ยวเคนมาเล่าให้ฟังต่อในอาณาจักรของ King Charles